วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เชิญ
ชนครับ
เสี่ยวเฟย ฟังนะ การซื้อขายของลิซ่าในวันจันทร์ ถูกเลื่อนเป็นวันนี้ และมันกำลังจะเสร็จสิ้น สัญญาณสื่อสารในนี้ถูกตัดหมด ฉันส่งข้อความไม่ได้ ตอนนี้มีเพียงนาย ที่จะช่วยฉันได้ก่อนจะสายเกินไป
ได้ ผมจะหาทางเอง
ติดต่อหันจินทันทีที่ออกไปนะ
ได้เลย
ฉันไปก่อนละระวังตัวด้วย
เอ๊ขอโทษนะครับ
รู้จักฉันไหม
รู้ครับ
มาใหม่
ขอโทษนะครับพี่เฟยคือว่านี่เป็นคำสั่งของคุณเหมยห้ามใครออกก่อน6 โมงเย็นนะครับ
ทำไมฉันไม่รู้โกหกอะ
เฮ้ยนี่เป็นคำสั่งของคุณเหมยจริงๆนะครับ ไม่งั้นถามเขาก็ได้
พี่เฟยครับคุณเหมยสั่งไว้แบบนี้เราต้องทำตามครับ
แค่ซื้อบุหรี่
เดี๋ยวพี่เฟยพี่เฟย
พี่เฟยครับ สูบของผมก็ได้ครับ <laughs>
ฉันไม่ชอบรสนี้ซื้อเองดีกว่า
เอ้ยพี่เฟ
พี่เฟยครับเดี๋ยวก่อน
เอามือออก
ย
ครับ ถ้าพี่จะออกไปให้คุณเหมยน่ะโทรบอกเราสิแล้วเราก็จะไม่ขวางทางเลยครับ
ก็ได้ ฉัน จะจำหน้าไว้นะ
พี่เฟยครับ
ขอโทษนะพี่ คือ
โอ้ย
เออเอา
คุณเหมยคะฉันมาแล้วค่ะ
อืม ทำไมหายไปนานจัง ไปทำอะไรมา
เสื้อสกปรกเลยต้องแช่น้ำค่ะ
พอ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  เธอลำดับความสำคัญก่อนหลังไม่เป็นหรือยังไงฮะ นี่ คุณทีน่า ชอบทานเนื้อย่างที่มีหนังกรอบๆนะ ไปเอามาจานหนึ่งสินะ
ได้ค่ะ
พี่ทีน่าครับใส่ผงยี่หร่าบนเนื้อไหม
เอาสิอ้อบอกให้ใส่พริกเพิ่มด้วยนะฮะ
ได้ครับพี่ เพิ่มยี่หร่าด้วยนะ
มาค่ะ ดื่ม คุณเหมยเสี่ยวเฟยจะฆ่าตัวตาย คุณทีน่าเสี่ยวเฟย ขอไปดูหน่อย เดี๋ยวมานะคะ นายมากับฉัน
ฉันใกล้ตายแล้ว <laughs> ปล่อยฉันเถอะ
เสี่ยวเฟย ดูนายทำตัวสิ ชอบก่อกวนฉันตอนยุ่งๆทุกทีเลย
คุณเหมยคุณเหมย ไม่ไหวแล้วขอหน่อยเถอะ
พันแผลเขา แล้วเฝ้าเอาไว้
ครับ